สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาลองทำ เป็ดอบปี๊บนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เป็นครั้งแรกที่ทำมาดูกัน
ตัวบ้าง
ครั้งแรกที่ทำนะครับอุ้ยร้อนผ้าไปไหนวะ
ครั้งแรกนะครับที่ทำ เอาให้เห็น
มาดู
ปิดปี
ปึ๊บ
โอ้โห
เป็นไงครับท่านผู้ช้ม
ยัดเข
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะออกมาดีขนาดเนี้ย
ตัวแรกครับ นี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเดือดน้ำเดือดปึ๊บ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 
ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งครับ สวยสวยมาก
ครับก็นี่นะครับภาพอย่างที่เห็นเป็นครั้งแรกที่ทำกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะครับ อาจจะต้องเป็นไก่ หรือเป็นเป็ดหรือเป็นเนื้อ เดี๋ยวจะมาลองดัดแปลงดู หรือจะเป็นปลาช่อนนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ